รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดทนะ ตัวนี้เป็นเดทผ้ายืดวูลเวฟค่ะพี่เนื้อผ้าของเขาจะมีน้ำหนักนะคะ พี่แล้วก็ตัวนี้เนื้อผ้าทิ้งตัว ผ้าซักไม่ต้องรีดค่ะ พี่ใส่ได้ยาวๆเลย เนื้อผ้าไม่ย้วย เนื้อผ้าของเขานะคะ พี่จะนุ่มยืดใส่สบายนะ ผ้าไม่มีซับในนะคะ ตัวนี้ผ้าไม่ต้องรีดผ้าดีมากๆเป็นผ้าเทปตัวเดิมเลยผ้ายืดวูลเวฟนะ งานค่ะงานนะคะ พี่จะเป็นคอปกแบบนี้ แล้วก็ตรงนี้ซิปของเขาจะรูดได้จริง และมีมุกตุ้งติ้งแบบนี้งานสวยมากๆ แล้วก็แขนนะคะ พี่ใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวงานเป็นของสาวอวบนะตัวนี้ค่ะ มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างนะพี่ใช้งานได้จริงนะคะ พี่กระเป๋าลึกนะ ส่วนด้านหลังนะคะ พี่ก็ลายสวยๆแบบนี้เลย ผ้าดีมากๆ ผ้าเนื้อไม่ย้วยนะคะ พี่เนื้อผ้าดี เนื้อผ้านุ่มยืดใส่สบาย ไม่มีซับในนะคะ พี่แล้วก็ตัวเนี้ยผ้าไม่ต้องรีดนะคะ พี่ใส่ยาวๆคุ้มๆเลย รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 นิ้วค่ะ พี่ความยาวชุด 49 นิ้วนะ ตัวนี้เป็นเดทยาวนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวค่ะ แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย จะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆทรงเขาไม่พองนะ ตัวนี้นะคะ พี่หนูขอให้โปรพี่ 229 เท่านั้น พี่เอาไปแค่ 229 กับงานรุ่นนี้นะคะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสไว้ตรงหัวตรงนี้ค่ะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะ พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะ ตัวนี้นะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้เก็บได้เลยโทนสีเหลืองใส่อยู่แล้วนะพี่ตัวนี้เรียกสีเหลืองนะคะหนูให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้นสำหรับคนที่กดติดตามช่องนะ อกหน้าผ้าเขา 48 นิ้ว แล้วก็ความยาวชุด 49 นิ้วนะ สีเหลืองค่ะพี่ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลลายสวยๆแบบนี้ค่ะ พี่ 229 พี่คุ้มมากเลย สีต่อไปถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ลายเขาเป็นแบบนี้นะ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ พี่ดูลายนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ หนูให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะพี่ รุ่นนี้เป็นชุดเดทผ้าดีมากๆ บอกเลยว่าพี่คุ้มมากๆใส่ยาวๆเลย เนื้อผ้าดีมากๆตัวนี้ ผ้าเทปตัวเดิมเลย ผ้ายืดวูลเวฟนะคะ ตัวนี้อกหน้าผ้าเขา 48 นิ้ว ความยาวชุด 49 นิ้ว หนูขอให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ถ้าจะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตอนนี้จะเรียกสีเขียวนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ พี่ลายจะเป็นแบบนี้สีกรมนะ สีนี้นะคะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลค่ะ พี่ลายสวยมากๆตัวนี้ และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะ พี่เก็บได้เลยตอนนี้เป็นสีเหลืองนะคะ พี่ตัวนี้จะเรียกว่าสีเหลืองลายเป็นแบบนี้นะ ให้โปรพี่แค่ 229 เท่านั้นค่ะ ผ้าสวยและทรงสวยมากๆตัวนี้ค่ะ